โอ้สวัสดีทุกคน ผมมีชื่อว่าซิมแบนมัคคิอาโต ซึ่งวันนี้ของผมจะต้องมาสร้างบ้านเพื่อให้ตัวเองอยู่อาศัย และก็ผมจะต้องไปเรียนด้วย ผมก็มีเงินติดตัวอยู่แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาท อ้าว เราจะสร้างบ้านยังไงให้ซิมตัวนี้ดี ห้องนอนไม่ให้ใครเข้าทั้งสิ้น ห้องครัวให้เข้าได้ ไม่เป็นไร เอาล่ะ วันที่หนึ่งของแบรนด์มาคิอาโต เขาก็ได้ย้ายเข้ามาในห้องใหม่แล้ว ซึ่งห้องนี้ไม่รู้ว่าจะตอบสนองความต้องการของเขาได้ไหม แต่ดูเหมือนว่าเขาจะชอบนะ เข้ามาปุ๊บมาเปิดโน้ตบุ๊กเล่นเกมเลย เล่นเกมอะไรอะ The Sims เหรอ อันนี้ The Sims ภาคอะไร ถ้าจำไม่ผิดถ้าไอคอนแบบนี้น่าจะภาคหนึ่งไม่งั้นก็ภาคสองนะ ต่อไปดูเหมือนว่าเราจะต้องไปโรงเรียนด้วยแฮะ อ่า โรงเรียนจะเริ่มในอีก ยี่สิบสาม ชั่วโมง วันนี้ เฮ้ย วันนี้วันอาทิตย์ พรุ่งนี้วันจันทร์ ถ้าอย่างนั้นห้องนั่งเล่นมันก็ควรมีอันนั้นสิ จะไม่มีไม่ได้แล้ว เพราะยังไงเราก็ต้องอยู่ในวัยเรียนอยู่ ชั้นหนังสือต้องมา ชั้นหนังสือของเราจะเป็นประมาณนี้ เราจะต้องมาอะไรดี ก่อนอื่น หยุดเล่นเกม แล้วก็มาเซลฟี่กันก่อน เราจะต้องเป็นคนดัง อ่า อะไรเนี่ย นี่นี่นี่ เราจะต้องทำการเพิ่มสตอรี่ก่อน เราย้ายเข้ามาบ้านใหม่แล้วนะ แชะ นี่ไง เพิ่มเพิ่มเพิ่ม โอเค เพิ่มเรียบร้อย ก้าวสู่การเป็นคนดังแล้ว เฮ้ย มีคนมา มีคนมา มาแนะนำตัวหน่อย อ่า สวัสดีครับ คุณผู้หญิง มีอะไรให้ผมช่วยไหมครับ
Lasula.
Benja.
Prom.
Huh.
เฮ้ย เอ้ย สวัสดีคุณยาย
Rodi They.
ไออันนี้แนะนำตัวอย่างเป็นมิตร
Oh.
คุณลุงคุณลุงคุณลุงชื่อว่าคุณลุงเฮกเตอร์
Rimsolgama, Roshi. Ka Zifa Nork.
เฮกเตอร์โกรรัง
Onaya.
ก่อนอื่นก็เชิญเข้ามา
Hansa Zifka.
เชิญเข้ามา ระหว่างนี้เราจะเปลี่ยนเก้าอี้ให้เขา เก้าอี้นี้ต้องถูกทำลาย ทำลายไปก่อน เราต้องเอาเก้าอี้ที่มันมีเบาะรองนุ่ม นุ่ม อ่ะ เก้าอี้เกมเมอร์ไปเลยก็ได้ เอาละ อีก สิบห้า ชั่วโมง จะถึงวันเวลาที่จะต้องไปเรียนวันแรก เออฮัลโหล
Barangi.
ฮัลโหลครับ คุณแม่บ้านโปรดมาช่วยทำความสะอาดบ้านผมหน่อย
Spasan. Ah.
ตอนเนี้ยบ้านผมสกปรกมากเลย ถ้าคุณทำดีนะ เดี๋ยวผมให้ทิป เฮ้ย ดูเหมือนว่าที่นี่ฝุ่นมันจะเยอะ ต้องโทรเรียกแม่บ้านมาทำความสะอาดหน่อยแล้ว อ่า แม่บ้าน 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 อ่า เข้าร่วมกิจกรรมหางานจิปาถะ ซื้อ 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 เฮ้ย จะจ้างแม่บ้านอยู่ไหนเนี่ย จ้างบริการนี่ไงเจอแล้ว แม่บ้านตามตารางเวลานัด เออ เอารายครั้งก็พอ มาครั้งเดียว เออ ฮัลโหล ฮัลโหลครับ คุณแม่บ้าน โปรดมาช่วยทำความสะอาดบ้านผมหน่อย ตอนเนี้ยบ้านผมสกปรกมากเลย ถ้าคุณทำดีนะ เดี๋ยวผมให้ทิป เอาละตอนนี้ skill ที่เรามีก็คือไหวพริบหนึ่ง เขียนโปรแกรมหนึ่ง เล่นวิดีโอเกมหนึ่ง วัฒนธรรมชาว ชาวอะไรอะ เซลวาโดราดา หนึ่ง ทำอาหารหนึ่ง คืออะไรอะ บ่นอะไรเมื่อกี้ ไม่ทันดู จะนอนหลับแล้วเหรอ โอ้โห ไม่กินข้าวก่อนด้วย นอนแล้วไม่แปรงฟันด้วย โอ้จะให้ไปแปรงฟันก่อนดีไหมเนี่ย อีกเก้าชั่วโมงจะถึงเวลาเรียน วันจันทร์แล้ว เวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว
A few moments later.
เฮ้ย อีกสามชั่วโมงถึงเวลาเข้าเรียน เอาละ ต้องรีบตื่นแล้ว เอาละ เมื่อวานเราทำอาหารทิ้งไว้ เราต้องมากินก่อน เฮ้ย แล้วก็มาเก็บไอ้ตัวนี้ให้เป็นอาหารเที่ยงก่อน เก็บใส่ถุงไปทำเป็นอาหารเที่ยง เฮ้ย ไออันนี้ก็ต้องเก็บกวาดก่อน เก็บกวาดเสร็จ คุณต้องไปเข้าห้องน้ำนะ เพราะว่าตอนนี้คุณจะลาดอยู่แล้ว เข้าห้องน้ำเสร็จก็เตรียมตัวไปโรงเรียน ต้องเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรก่อน เฮ้ย อาบน้ำด้วย อย่าลืมอาบน้ำ เดี๋ยวตัวเหม็น ไม่เอา ต้องอาบน้ำอย่างพิถีพิถัน โอเค พออาบน้ำพอแล้ว ก่อนไปขอเปิดเครื่องทำความสะอาดรอ อีกสิบสองนาทีจะได้เวลาไปเรียนแล้ว ดังนั้นเราต้องเปลี่ยนชุดก่อน ชุดไปเรียน ใส่สูทไปเลยดีไหมเนี่ย ฟอฟ เลิกเรียนบ่ายสาม เฮ้ย เร็วแฮะ มาเลย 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 เข้ามาโรงเรียนก่อนเร็ว คุยกับนักเรียนคนอื่นเหรอ คุยแน่นอน ก่อนอื่นเราจะต้องคุยกับ ผู้หญิง หาผู้หญิงคุยก่อน นี่ไง นี่ไง วัยรุ่น อันนี้ก็วัยรุ่น ต้องแนะนำตัวอย่างเป็นมิตรของกับสองคนนี้ Hello สวัสดีจ้า
Sula.
เออ Hello ตอบแค่นี้เหรอ อ่ะ คนถัดไป Hello สวัสดีน้องเสื้อฟ้า น้องมีชื่อ ว่าสาวนาเหรอ
Dabishi Slekka.
ส่วนคนแรกชื่อเจมมา
Cancuda.
เฮ้ย ส่วนคนนี้ใคร ใคร ใครเนาะใคร อ่า วัยชรา ห่อเหี่ยวมากเลย อาจารย์ห้องเรียนหนึ่ง แล้วเราต้องไปห้องเรียนไหนเนี่ย
Muchi Peachy?
เรียนรู้เกี่ยวกับโรงเรียนจากผู้อำนวยการ เฮ้ย น้องคนนี้ดีกว่า มาทำความรู้จักหน่อย แนะนำตัวอย่างเป็นมิตร เร็ว มาเร็ว รีบวิ่งมาเร็ว น้องเขาอยู่ตรงนี้ เอาเปลี่ยนชุดเรียบร้อย เอามาหาเลยเหรอ สงสัยได้ยินเสียงที่ตะโกนตามไปเมื่อกี้
Chankina.
เอามาสิ
Grusha.
แนะนำตัวก่อน นี่ไงคนละครึ่งทาง น้องมาอย่างไกลพี่เดินมานิดเดียว ฮัลโหล สวัสดีครับ
<laughs> Sula.
<laughs> สวัสดี เอาละ เหลือเวลาว่างตอนเช้าอีกสี่สิบเอ็ดนาทีก่อนจะเริ่มเรียน ก่อนอื่น ผู้อำนวยการอยู่ตรงไหนอะ เอาเอาสุดแล้วไม่มี ไม่เจอ อีกยี่สิบนาที ผู้อำนวยการอยู่ไหน
Parkia Chobaba.
คนนี้พะโลง ผู้อำนวยการ นักเรียน เอาจะได้เวลาเข้าเรียนแล้ว นักเรียน นักเรียน เอ่อ อาจารย์เหรอ อาจารย์ห้องเรียนสอง นี่ นี่ไงผู้อำนวยการ แนะนำตัวอย่างเป็นมิตรก่อน เราต้องรีบแล้ว อีกสิบนาที จะทันไหม จะทันไหม เอาไม่มีเวลาแล้ว เข้าห้องเรียนแล้ว เรียนแล้วเหรอ โอ้โห วิชาฟิสิกส์
Yabans.
โอ้ เป็นวิชาที่โง่มากเลยวิชานี้
Amiath Profoba Warig
อะไรอะ
Usa.
คำนวณเหรอ x หาร y หาร
Crony.
z หนึ่งส่วนสองคูณ union ลบ
Durfna Gimalu Jankina.
sin cos tan
Alfonsa. Esinoi Mipam Durfna.
หาร log intersect phase
Kambalu. Blarga Resort Yaba.
อะไรเนี่ย ไม่รู้เรื่องเลยถอด
Ah, Bekanoi Mipwa.
square root ห้า เราไม่จดเหรอ คนอื่นเขาจดกันหมดเนี่ย เอาจดหน่อยสิ
Chu.
จดจดจด โอ้ยอยาก
Blow Flamma.
อย่าไปฝึกร้องเพลงนะ ถ้าฝึกร้องเพลงขึ้นมานะ โดนไล่ออกไปยืนหน้าระเบียงแน่เลย จะหมดคาบเช้าในอีกสิบห้านาที
Polinide? Kosa Yana said.
เร่งเลยแล้วกัน
A few moments later.
โอ้ เรียนแค่นี้นี่นะ พักเที่ยงสองชั่วโมงเหรอ เอาผู้อำนวยการหาย หายไปไหนผู้อำนวยการ หายหาไม่เจอ ถ้าจำไม่ผิดผู้อำนวยการเป็นผู้หญิง นี่ไงเจอแล้ว เราต้องมาแนะนำตัวในห้องน้ำ ในห้องน้ำเลยเหรอเนี่ย เราต้องมาในห้องน้ำเลยเหรอ ความสนุกไม่มีแล้ว คนนี้คืออะไร พาลง พาลงมาทำความสะอาด ฮัลโหลผู้อำนวยการครับ อ่า ผมมาเรียนวันแรก ถ้ายังไงแนะนำตัวเสร็จแล้ว ผู้อำนวยการช่วยเพิ่มเกรดให้ผมหน่อย โอ้ ไม่ได้หรอก ที่นี่อ่ะ เกรดคือการกระทำของหนูนะลูก
Garsha.
ลูกจะต้องตั้งใจเรียนนะ โอ้ อาจารย์ ทำแบบนั้นผมก็ไม่ได้สิ ผมตั้งใจเรียนไม่ได้ ถ้าผมตั้งใจเรียนผีจะสิงผม และผมจะไม่สบายไปแปดวัน เอาละคนขี้เกียจอย่างเรา ก่อนอื่น ความสนุกเรามันต่ำเตี้ยเรี่ยดินมากเลย เวลาพักเที่ยงเหลืออีกยี่สิบนาที สิบเจ็ด สิบหก สิบห้า สิบสี่ ต้องไปเข้าเรียน ความหิวยังไม่ได้กินข้าว ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงชิบหายแล้ว สอง หนึ่ง ไฮมาทันครับคุณครู ผมมาทัน อ้าวคุณครูสอนเร็วๆเลย ผมอยากเลิกแล้ว สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอเคเลิก เดี๋ยวก่อน ก่อนจะกลับเราต้องเพิ่มความดังนิดนึง อ่า เพิ่มความดังนิดนึง ไม่ร้องเพลง ไม่ร้องเพลง หยุดร้องเพลงได้แล้วเพื่อน ถ่ายรูป ถ่ายรูปมาโรงเรียนวันแรกหน่อย แชะ ถ่ายรูปเสร็จแล้ว อัพลง ไอ จี โอ้ รูปหล่อแฮะ คนนี้หล่อ โอเค ได้แล้ว ได้รูปสตอรี่แล้ว กลับบ้านได้ โอ้ กลับมาถึงบ้านแล้ว เป็นไงครับบ้างครับ กับชีวิตสองวันของแบน ที่ย้ายมาก็ต้องไปโรงเรียน โอ้โห และความหฤหรรษ์ของโรงเรียน เรียนแต่ฟิสิกส์อะไรไม่รู้ซ้ายก็แทน แต่ถ้าหากอยากติดตามชีวิตของแบน ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ